เตรียมทีมฟุตบอลครับ
โอ้ยนักกีฬาก็คือ จะเปลี่ยนแนวก็เป็นยังไงบ่ดีว่าบ่ไงว่า แล่นไปอยู่ว่าจะเปลี่ยนแนวมันคือของปานนี้ก่อน
อย่าง เอ้า เบิดแล้วอยู่เฮียนเป็นไงพุ่น เอ้าเอ้าเพิ่นนี่เต้นโพดโพด นักกีฬาคึกหลายไปคึกคึกคึก
ต่อไปเป็น
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับนักกีฬาลงสนามแล้ว
ฟุตบอล
พร้อมแล้ว
คู่ผสม
ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬา
ระหว่างสีฟ้าและสีชมพู
อ้าวรุดมือ
นักกีฬาพร้อม
<laughs> หามันเอา
กรรมการพร้อมท่านผู้ชมพร้อม ท่านผู้ชมพร้อมยัง พร้อมแล้ว โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าสิไลฟ์สด บ่มี เน็ตเลย
เดี๋ยวนี้ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งลูกหลานเตะจังไงเข้าจุดไปหอดต่างจังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์เขาเตะมาเบิดยะโส อำนาจเจริญเขาไปผ่านมาเบิดเดียวเขาไปเตะบอลได้เขาบ่ยางผ่านซื่อๆได้ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งลูกหลานพี่น้องเล่นบอล กีฬาพร้อมแล้วประตูยกมือ ไลแมนไลแมน เกือบครับบ่ค่าประตูบ่ค่ามือโกเต่าครับ มา เออ จับบอลไปจับไปก่อนโอ้ย หนึ่งคนซ้ำเลยหนึ่งคนซ้ำเลยหนึ่งคนซ้ำเลย บอลไปก่อนบอลไปก่อนบอลไป มา โอ้ดูสุดดีไร ไป โอ้ยอย่าให้แดดไปทำตัวเจ้าของที่ โอ้ยตามข้างเกือบเขา โอ้ย
ลมแห้งเว้ย
ก็ข้าเกือบเจ็บขา
ลมแห้งโพดลมแห้งโพด
โอ้ยสีผู้แม่นผู้หญิงอยู่เลย รับบอลไว้รับบอลไว้ เอ็ดประตูคือเก่า
เครื่องก็เจ้าหน้าที่ละอาจารย์ 15 นาทีป่ะครับโอ้ ใช่โคตรซบกันเอา กีฬาผู้ภาคนี่ละได้ยินเสียงแน่นี่ละ
เตะ
เครื่องก็15 นาทีเนาะ
จากขอบไอ้เตะอุ้มนะครับเนาะเขาเอิ้นว่าคอนเนอร์เนาะ กีฬาที่แนวเสียงอยู่อบตท่าเมืองเตะขึ้นมา โยนไป โยนไปโอ้เข้าโอ้ย มันโมงนี่ สีฟ้าระวังดีๆเด้อไอ้เต่า เขาจะขึ้นไปเลย ไอ้ตัวเล็ก มาแล้วไอ้ตัวเล็กมาแล้วตัวเล็กมาแล้วตัวเล็กมาแล้ว ประตูแดงออกมานอกกรอบเขตโทษ พวกพระเจ้าพระกเตะยาวเลยสีฟ้าเด้อ มันเรียนมาท่านบอลเอาหรอก
ลมแห้งลมแห้ง
ทุ่มจากขอบสนามมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยตัวเล็กก็เก่งเก่งแต่ว่า ปีละครั้งปีละครั้ง
โอ้แดด
งานวันเด็กปีละครั้ง มวนจืนกับลูกกับหลานเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ว่าสิว่าชื่อลูกหลานมันจำชื่อมันบ่ได้เสียมันอวยแต่หลังใหม่เว้ย มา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  ขึ้นหน้าขึ้นหน้าเอา ผ่านประตูไปเสียเสาไปนิดเดียว เสียเสาประตูไปประมาณสีชมพู ว่าเดี๋ยวเขาเสียไปคือ เขาบ่เตะไกลนี่ เขาเตะไกลๆนึง ไก่ที่ร้านข่อยมันอยู่นาแดงก็แต่ว่าตัวเล็กเอง หน้างามประจำทีมที่สองคนพี่น้องเลย เพ่งเล็งใส่ประตูอย่างเดียว เพ่งเล็งใส่ประตูอย่ อย่างเดียว ประตูใครอยู่ไหนเอาเลยตรงข้ามของเรา เอาไปเลยเอา นั่นมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา เดซีการเด็ดเก่งไร เอา เอา ขึ้นมาแล้วเย้ รอดตรงไหนละบ้านเขาหน้าตาเขาตัวประตู
เขาอยู่บ่ บ่เขาบ่
โอ้ยไปรอดหน้าต่างบาท
แม่นบ่
เขาข้างหน้าต่างพี่น้องเลย ตั้งเตะจากประตูมา
เจ้าคือจักว่ามันเข้าหน้าต่าง
แต่เพิ่นว่าเขาหน้าต่าง
กรรมการชี้ไป
<laughs>
ประตูแสดงว่าเขาหน้าต่าง
บ่ อ๋อคน
ก็ชี้มากลาง
มีโค้ดกันอยู่บ่มีสัญลักษณ์กันอยู่
หมายถึงว่าตั้งเตะออกจากเขตประตู
โอ้ พี่เบิ่งผู้รักษาประตูทีมนี่เพิ่นนั่ง สบายใจเฉิบอยู่นั่น
ประตูเพิ่นนั่งเด้อที่พูดเตะทางหัวประตูไปหมดบานเฮา
<laughs>
แอนบอล ตั้งเตะเลยตั้งเตะ ไม่ผ่านประตู ไม่ผ่านประตูสีชมพู เดี๋ยวนี้ลูกอ้วนเดี๋ยวนี้ลูกเฮ้ยโอ้ย พุ่งจากข้างสนาม นาย ไปนายไปไหนไปส่งเองนะ แน่นอนไปแล้ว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 รอไป ไปโอ้ยเอาไปได้เสมอเลยโอ้ยมาทานมาทาน เอา
เออ
ผ่านประตู
1-0
ผ่านประตูหมายถึงว่าเข้าประตูนะครับ ผ่านประตู
สีชมพู
สีชมพู นำ 1-0 สีชมพูอย่าเฝ้าอันดีใจเด้อ สีฟ้าให้ซื่อๆให้ดีใจไปสักก่อน ให้ดีใจไปสักก่อน โอ้ผ่านไป เมื่อประตู นี่นะอาคารอยู่ทั่วนี่ว่ะลงไปผ่านหลายจังหวัดมาอยู่ทั่วนี่ว่ะเอา เร็วไปหัวใจมา โอ้ยแต่จะนี่นะ โอ้ยเตะจะไปเบิ่งขอบเขตโทษ ข้างซ้ายประตูก็ได้ เนี่ยเพิ่นจะไปใส่ข้างแต่นางบ่ ใจเย็นเด้อ อยู่ประมาณสีฟ้าไม่สีชมพูเอ้ไปนำ1-0ก็ใจเย็นบ่ได้เด้อนะ มีแต่กลุ่มเก่งเด้อนั่น มาแล้วมาแล้วเอาโอ้ย ไม่รู้
โอ้
จับไปก่อนจับไปก่อนจับไปจับไปเหยียบบอล
โอ้ย
ล็อกไว้ มา เอ้ยเบสิกแน่นอนมาหาได้อยู่ ขอบอลไปขอบอลไปไปเรื่อย
ใส่ใส่ โอ
โอ้
้
ย
ย
เยอะมาตัวมาตัว มาตัว แล่นลูกเล่นแล่นลูกเล่น ส้นข้านบัดส้นข้าน โอ้ย เกือบไปเกือบ ถามโมงเลยเฮาถามโมงหลดโยนโยนยาวๆมาเลยมองมันมองมันอุ้ยซุยหัวไป ซุยไปซุยไปมันโมโมเถอะมันตัวหน่อยอยู่ ตากแดดกระตากลูกร้านเนี่ยว่าสันว่า
บรรยากาศท่านผู้ชมครับ เตะบอล
ตากแดดกระตากลูกร้านนี่ลูกร้านตากแดดกระตากลูกร้านนี่เราว่าสัน นี่เดี๋ยวมันจะเป็นผู้ปกครองโดยแท้ โยนข้ามสนามไป โอ้ยไอ้ผู้สาว มา เอาไป คอหัก เมื่อโม เอา นั่นเดียว นั่นเดียว เอา เขานั่นเดียวอุ้ยมาแล้วขอบอลไปก่อนบัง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  ว้าย
บังอะไรนะบังอย่างเดียวเหรอ
แต่จะบังอย่างเดียวบางตัวเดียวก็เอาไป
ไป
มามา นั่นเดียว ความตั้งใจอยู่ในความคนเด็กอยู่ ไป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 
โอ้ขาสั่นโพดได้ป่ะท่าน
ตัว การ ท่านอบต.เทือกบึงทองอยู่ฝั่งทางตะวันออกเรื่องพี่น้อง ผ่านทางประตูไป ตั้งเตะจากหน้าประตูนะครับ โอ้ยอย่างเดียวบางอย่างไง
ตอนนี้ไฟ
แต่รองเท้ามันบ่ได้รุดคักๆนี่
น้ำเงิน ไฟสีเขียวน้ำเงิน
เออเอาไปตัวเล็กตัวเล็กสูงตัวเล็ก
กำลังลูกนัก ขาดจังหวะสุดท้าย
โอ้ จับนั่นแหละนั่นจับบอล ไปไป
ยิง
เรียบร้อย เสมอกัน1-1เก่งนี่เพื่อทุกทีมว่าพี่น้อง
ตอนสุดท้ายบ่เด็ดขาดปานใด
ลูกหลาน เข้ามาโดดเก่งวัดจังว่า ผมมีผู้ใดแพ้ผมมีผู้ใดชนะดอกมันนี่สงสัยสิเสมอกันคือเก่าล่ะเก่งแต่เด้อ มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง ผ่านหลายจังหวัดมาเลยเด้นี่ โอ้เตะบอลประตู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 จับบอล
ครับ
ยังไม่จับอีกเข้าประตู
การแข่งขันฟุตบอลงานวันเด็ก โรงเรียนบ้านโอดนาดี ตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ไปแล้วไปแล้วจับบอลลูกจับบอลจับบอลจับบอล
อันนี้เป็นเครื่องหลังครับผม เครื่องหลังกับ ทีมสีฟ้า นะครับ นำอยู่2-1ครับ
เริ่มตรงเริ่มบาด
สีชมพูขึ้นนำก่อนในเครื่องแรก นะครับ สีฟ้าเตรียมตามตีเสมอได้เครื่องแรกเครื่องหลังมา
นั่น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 
สีฟ้า
เอาคือว่าแล้ว
ยิงนำไป
เอา
ครับเป็น 2-1 ครับผม
เอาไป เอาแม่ ไปเรื่อยไปเรื่อยล็อกบอลไว้ ดูดีๆดูดีดูเพื่อนด้วยล็อกบอลไว้ ผ่านด่านสามด่านด้วยล็อกบอล เอาเลยโอ้
โอ้
ประตูแน่นอนมากครับผม มาตรฐานเลย เอาเอาตัวนี้เอา มามามาเอา ไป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 
โอ
ไปไป้
ย
ส่งให้เพื่อนไปแล้วส่งให้เพื่อนไปแล้ว เจอเพื่อนอีก โอ้ มา โอ้ยเราขึ้นบุกบ้างนะ ต่อไปเราต้องขึ้นบุกบ้าง เอา เขา หน้าตั้งเขานะเอาประตูจับไหลประตูจับไหลโอ้มาทางอีกแล้ว สีชมพูต้องมาอยู่ข้างหน้าด้วย ออกข้างสนาม โอ้ยโคตรกระไรเนาะ ว่าไอ้เขาทุ่มกันเนี่ย ออกข้างสนามอีกแล้วครับ ป่าได้ลูกออกนะครับ ลูกหลานทุกท่านทุกคนแข็งแรงขนาดนี้ถือว่าท่านเลี้ยงดี ร่างกายเขาแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเอาเขาอีกแล้วมาดิ
โอ
โอ้
้
ยว่ายังซ้ำเสมอโมแมนตัวนี้ ว่าสีฟ้ามาแห้งด้วยครับพี่น้อง
สีชมพู โดนตามไปแล
สีชมพูผมสิบดเลยบาท้นี่
ว0-3
โมเป็นยอดอบตเธอมาอยู่ข้างสนามว่าสีฟ้านี่วะ
สีฟ้านำไปแล้วครับครึ่งหลังครับ
โอ้ย โอ้ย
3-0ครับ
ไปกุ้มอยู่แล้วอบตเธอไหวอบตมันน่าดีนะครับเลย ไปกุ้มกลางสนามนี่แล้วเขามีกำลังใจที่ระบาดผมลูกค้าอยู่แต่อยู่โฮมบาทนี่โอ้ยเดี๋ยวบาทนี่ สู้สู้สู้ โอ้บาทขาวเลย
โอ้ลมแห้งครับลมแห้ง
จับได้กระไรบาทนี่แล้วพัฒนาเลยจับได้กระไรบาทนี่ คือมาสูงก็จับได้เลยประตูสีฟ้า มาต่ำก็จับได้มาสูงก็จับได้ ในทางนี้แบบ3-1ครับ
ยิง โอ
จับบอล้ลูกจับบอล จับบอลจับบอลจับบอลเอาคนต้องไปจับ อยู่เลยครับกรรมการ ถ้ามือเตะบอลต้องจับบอลด้วยลูก โมเมนต์เอาเตะไปให้การเอาเตะไปให้จะเตะขึ้นมา ถ้าคนเตะไปเอา ถ้าเราจับเราจับโลดบ่ผิดบ่แม่น
ลมแห้งครับ
ถ้าเราเตะไปเอาต้องขึ้นแห้งก่อน นั่นว่าตัว พูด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  พูด เรียบร้อยจับได้คือเก่า มาไปบอกเอ้าไปอีกแล้วไปอีกแล้วขึ้นมาวัดบอกประตูนี่คือตัวนี้ การเตะผู้ขาจับประตูนี่กี่ตัวข้าไปหอดประตูข้าไปหอดประตูอีก โอ้ย ฟาวนะครับลูกนี้ตั้งเตะ สองจังหวะ ลูกฟรีคิกสองจังหวะ จากกำแพง
โอ้
ไม่ผ่านมือประตู มือประตูมาตรฐานISO สั่งมาจากบราซิลเลยมือประตูนั่น ก็ที่เดินต่างจังหวัดนั่น โอ้ยอบตเทือกเอ้ย มันคักแต่นอเจ้านอเห็นว่าผ่านไปแล้วก็ได้3-1ก็ดีนอ
ลงแฮง
มาแล้วครับสีฟ้าเตะมา ประตู
โอ้
ลงมา
เตะมุมต่ออีก
ออกนอกเตะมุมอีกก้าวหนึ่ง เตะจากมุมอีกก้าวหนึ่งเตะจากมุม สีชมพู อย่างที่ได้เขาก็มาเสมอในแม่แต่กี่พวกอาศัยมาเสมอเลยนี่
โอ้
รับบอลรับบอลลูกรับบอล โอ้ยว่าตัว ออกนอกสนามแล้ว แต่คุณและขอบคุณสำหรับนักกีฬา
หมดเวลาครับ การแข่งขัน
ทุกท่านทุกคน
สีฟ้าชนะไป
และโค้ชทุกครับโค้ช
3-1
เก่งเก่งเก่งทุกคน นักกีฬาเก่งทุกคน มาทำกันหน่อยประตูน่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับนักกีฬาขอบคุณครับที่สร้างสีสันในการ แสดงออกและการ เตะฟุตบอลให้ พ่อแม่เฮาเป็น ผู้ชมผู้เบิ่ง ขอบคุณมากๆ